หน้าบางวันก็ยังงัน
เมนูอะไรวันนี้ ตำซั่วเหรอ หรือว่าอะไร
จะทำข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าใส่กุ้งด้วยเหรอ
อืม ลวกกุ้งกินด้วย
อืม
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
กินน่ากิน เออไอ้นั้นกลับผักให้หน่อย
มีปลาหมึกด้วยเหรอ
มีปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกฟองน้ำ <laughs> กินมันฟองน้ำมันกินฟองน้ำอ่ะ
อืมไม่รู้เลยเขาเรียกยังไง แต่หนูเรียกปลาหมึกยักษ์
เออปลาหมึกยักษ์นั่นแหละ มันไม่มีหมึกอื่นเหรอวันเนี้ย
ไม่มีมีปลาหมึกนี้แหละ
หมึกเนี่ยเป็นหมึกที่ ถ้าทำสุกมากๆอ่ะกินไม่ได้เลย
อืม
กินไม่ได้เลย
มันนวมมันเป็น
มันน่วมมันเป็นเหมือนฟองน้ำ
มัน
ซื้อมาหลายจิ อืมมันมันไม่ได้แพงนะ
อืมไม่แพงปลาหมึกนี้
อืม อืม
หมึกกล้วยปลาหมึกข้าวอะแพงแต่มันไม่มีถ้า
แพง
แพงก็ซื้อกินถ้าอยากแต่มันไม่มีเขาไม่เอามาขาย
ได้เวลาแล้วแหละ นะพอแล้วมั้งเนี่ย
พอแล้ว
คือผักหยัง
ผักอะไรนั่น
ผักอะไร
ผักกาดไอ้หิน
ผักกาดหิน
ใช่
คนลาวเขาเรียกผักกาดหินกันนะ
แล้วแต่แต่พื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน อ๋อเอาเยอะ น้ำแข็ง หน่อย กินกับหยัง อืม โอ้ย มันเป็นอะไรที่ทุลักทุเลมาก อ่ะสู้
คิดยังไงมึงมากินข้าวปุ้นปกติมันไม่ได้มัก นะ
ไป
แม่จะเบิ่งดูลูกจ้ะ
มันเฮ็ดหยัง
เบิ่งดู จะเบิ่งเอาเอง
ยัง
เอาไหม
ไปไหม
เอาใส่อีกดิให้แม่มึงนี่ให้หมดเลยจะได้สวยงาม
จัดขนาดนี้เลยติ
เฮ้ยไม่ได้มันจัดเต็ม
อืม ปล่อยมันเดี๋ยวกูกินแล้วต้มน้ำอาบกินมัน กู กูคือมดเนาะ
เออ
นี่แหละเมนูตามใจปาก ไม่ใช่หน้าตามันนะกระปุ้นนะ
อืม
แซ่บบ่
ครับ เผ็ด